สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้าของเรารอบจิบกาแฟเบาๆกับช็อตเด็ดพระเครื่องวันนี้ก็นำเสนอเหมือนเดิมพี่หนึ่งชุดลองเข้ามารับชมดูพี่นะครับนะ ไม่ซื้อไม่ว่านะมีนะเข้ามารับชมเข้ามาพูดคุยนะพบปะกันในยามเช้า มีพระให้พี่ๆได้เลือกได้ชมนะครับนะอาจจะมีความแปลกแหวกแนวอยู่บ้างนะครับนะก็ได้ศึกษาและรับชมไปพร้อมกันเนาะสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วนะพี่นะครับก็สายด่วนสายตรงเข้ามาเลยพี่เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนะจะ add ไลน์หรือจะโทรก็ได้นะเน้นย้ำนะพี่นะโทรจะไวกว่านะครับ รายการแรกนะครับนะรายการแรกของเรานะครับขออนุญาตตัดถุงซีลออกก่อนเลยพี่นะครับนะบางทีซีลไว้นะครับกันกระแทกกันเนาะบางทีไม่ชัดใช่ไหมเดี๋ยวแกะให้ดู นะเดี๋ยวผมจะแกะพี่ๆได้รับชมพี่ว่าพ่อปานเนี่ยเขาเก่าจริงไหมนะครับนะได้มาอีกหนึ่งองค์ครับพี่อันนี้อาจจะช้ำๆหน่อย นะครับช้ำหน่อยครับพี่ เอาดูเนื้อได้พี่นะดินกรองอย่าลืมนะหลวงพ่อปานต้องดินกรองครับพี่ นี่ครับเห็นไหมดูดิเม็ดกวดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับไม่มีแบบว่าเขาเรียกอะไรกระด้างกระด้างออกมาเลยพี่นะไม่มีแบบเป็นเม็ดเม็ดโผล่ป๋อมแผลมออกมาเลยนะครับนะดินกรองจริงพี่ อุดเดิมนะนี่ดูดินที่อุดเนี่ย เห็นไหมนะครับนะดูมวลสารที่อุดชัดเจนมาก เอา400บาทนะครับเป็นราคาที่ผมบอกเลยว่าย่อมเยาวมากนะรอบเช้า400นะครับพ่อปานใครไวใครได้พี่ช่วงชิงจังหวะเอาปู่ฤาษีดำครับพี่นะครับบล็อกนี้ขอบจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ เห็นไหมคำข้าวเนี่ย เห็นไหมใต้ขอบจะมีเม็ดไข่ปลาพี่ นี่คือเม็ดเดิมๆนะครับนี่คือเม็ดเดิมๆเลยพี่จุดตำหนิเลยนะนี่เห็นไหมเนี่ยเม็ดไข่ปลาตรงใต้ขอบนะครับผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกบล็อกอะไรนะพี่นะผมก็ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับคำข้าว อันนี้ได้เดิมแน่นอนน่าจะเป็นรุ่น2พี่นะครับน่าจะเป็นรุ่น2นะครับท่านสร้างเยอะนะครับท่านสร้างเยอะน่าบูชาครับพี่พุทธคุณเกิดแน่นอนนะครับพุทธคุณบังเกิดแน่นอน400 บาท400 บาทนะครับขยับกันในราคา400แบบเบาๆครับพี่ในยามเช้าของเรานะครับอันนี้น่าจะเป็นทางโซนของ หลวงปู่ดูนะครับปู่ทวดปู่ดูเสกนะครับแต่ผมไม่มั่นใจปีครับพี่นะครับปู่ทวดหลวงปู่ดูปู่เสกครับพี่ไม่ว่าจะเป็นมิติขององค์พระความลึกความตื้นหนาบางนะครับความแห้ง เม็ดมวลสารด้านหลัง นะครับถ้าอย่างนี้ไม่ชัดเจนอย่างไหนแล้วทีเอ้ยที่จะชัดเจนนะครับเพราะว่าภาพได้เดิมได้เดิมได้ธรรมชาติได้ยิ่งด้วยนะครับได้ผิวหิ่งๆเลยเนี่ย เอา400 บาทเหมือนกันพี่เนี่ยดูพิมพ์เนี่ย พระแท้แท้ยังวันยังค่ำพี่ราคาเบาๆด้วยนะครับเราไม่ได้เร่งราคากันนะพี่นะเอาในราคาเบาๆครับพี่นะครับพระปิตาองค์นี้สภาพพื้นผิวเหมือนมีร่องรอยคราบเบ้าคราบตะกันยังจับติดอยู่เลยพี่นี่คือหล่อโบราณเดิมเนื้อแดงนะครับสายใต้ครับพี่หล่อโบราณเดิมเป็นเขาเรียกอะไรพิมพ์ปั้นนะครับนะเป็นพิมพ์ปั้นและปั้นเดิมปั้นธรรมชาติครับพี่ตัวยันเป็นลอนเป็นสันเป็นเส้นขนมจีนเลยพี่เนี่ยนะดูร่องรอยตัวยันได้เลย เอา400 บาทครับพี่สายใต้แบบนี้ไม่ออกแล้วสายใต้แบบเขาเรียกสายใต้แบบชัดเจนครับพี่แบบนี้ภาคกลางไม่มีแน่นอนนะพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นทรงพระปิตาแล้วกอดงูเนี่ยนะทรงพระปิตาแบบกอดงูนะพี่สัญลักษณ์เอกลักษณ์ไปทางสายใต้อยู่แล้วพี่นะครับนครศรี นครศรีครับพี่เอา400นะผมบอกเลยว่าเรียงกันไปเลยดีกว่าองค์ละ400นะครับเดี๋ยวจัดให้แบบว่าเขาเรียกอะไรเต็มระบบจบที่นี่ที่เดียวนะครับ400ต่อเนื่องเลยไหมนะครับเอาเหรียญนี้ให้1เหรียญเลยเนี่ยนะครับพ่อท่านนุ้ย นะครับพ่อท่านนุ้ยอายุ78ปีนะครับพ่อท่านนุ้ยเอา400 บาท ถือว่าเป็นการแบ่งปันในยามเช้าของเรานะพี่นะพ่อท่านนุ้ยครับพี่2479น่าจะเป็นเหรียญสายใต้นะด้านหลังจะเป็นเสือ นะครับด้านหลังจะเป็นเสือเอา400พ่อท่านนุ้ย400 บาทนะครับพ่อท่านนุ้ย400กะราต่อเลยแล้วกันพี่นะครับเป็นกะราพระอาหูพี่นะอาจารย์ปิ่นปลายมีดในการแกะในการเซาะพิมพ์นะครับนะป้องรอยในปลายมีดนะพี่นะร่องรอยการเซาะพิมพ์สวยพี่พระธรรมชาติพระสวยพระเดิมเลยรอยจานแห้งเก่ามีมิตินะครับร่องรอยในการจานแห้งเก่าและมีมิติครับพี่เอาไปอีก700แล้วกันนะครับนะกะลาขอ700 บาทนะครับกะลา700เหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่เป็นเหรียญกลมเนื้ออัปปาก้าเนื้อสวยมากเลยพี่วิบวับวับแวบนะครับนะวิบวับวับแวบเข้าไปเลยดินะครับนะ2514นะพี่นะปี14อายุ93 ปีนะครับโอ้เส้นขนแมวนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วพี่นะครับนะเรียงรายเรียงอยู่ในเหรียญเนี่ยพี่เอ้ยนะครับนะสวยๆเดิมๆเนี่ยด้านหลังครับพี่ความคมนี่บอกเลยว่าบาดหูบาดตาและบาดใจเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นขนแมวมิติองค์พระนะครับรอยเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาติพี่นะพี่หลายท่านบอกว่าส่องหูเหรียญชัดๆหน่อยมีรอยถอดหรือเปล่านะครับเอาดูให้ชัดเจนนะครับดูให้แบบกระจ่าง จะได้รู้ว่าเหรียญไม่ได้ถอด700 บาทนะครับเหรียญสวยพี่แกะเอาจากดูเลยเทียนยังอยู่เลยนะไม่ได้แกะกรอบจริงนะครับไม่มีมาติงนังๆแกะกรอบมาเลยพี่อันนี้สวยๆเลยนะครับใครไวใครได้แล้วกันเนาะในช่วงเช้าๆของเรานะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อผาง นะครับสำหรับหลวงพ่อผางเหรียญนี้ไปออกที่ไหนนะออกที่ วัดอันนี้จะเป็นสร้างเจดีย์นะเป็นสร้างเจดีย์ครับพี่ขอนแก่น9 กันยา 2519นะครับอันนี้จะรุ่นสร้างเจดีย์วัดอุดมคงคาคีรีเขตครับพี่นะครับเป็นผิวกะไหลทอง พระแท้ดูง่ายนะ นะครับพี่ดูเดี๋ยวความแท้เนี่ยนะครับพระแท้ดูง่ายเลยหลวงพ่อผางนะครับเป็นเหรียญประสบการณ์นะพี่นะนะครับเหรียญหลวงพ่อผางเนี่ยเอา400 บาทในยามเช้านะครับนะโอ้โหเปิดราคาต่อละองค์นะครับนะเปิดราคาต่อละองค์สำหรับองค์นี้พี่นะครับแจกแม่ครัวหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะเป็นพิมพ์แจกแม่ครัวเนื้อผงคุกรัก นะครับอันนี้ต้องใช้คำว่าคุกรักและชัดเจนด้วยสิ แห้งแก๊กเลยแห้งขึ้นไขเลยเอา900นะครับแจกแม่ครัวปู่สุขปากคลองมะขามเท่า900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็เบี้ยครับพี่นะครับเบี้ยลูกนี้ผมว่าน่าจะเป็นสายอ่างทองในพี่นะมีร่องรอยในการจานเสร็จแล้วเขาก็ ต้องใช้ว่าเขาแปะไว้เนาะแปะแผ่นทองไว้ เห็นไหมแปะแผ่นทองอันนี้ต้องใช้ว่าเดิมจริงพี่เดิมแล้วเป็นธรรมชาติเดี๋ยวปลาหลอดยังวิ่งอยู่นะ นะครับปลาหลอดยังวิ่งหน่วงมืออยู่ในพี่นะไม่ใช่ปลาหลอดแบบวิ่งแล้วไม่ขยับอะไรเลยหรือเป็นทรายด้านในไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะพี่จ๋าสวยมาก เอา400เบี้ย เนี่ยพี่ดูราคาดิเนี่ยอย่างเงี้ย400 บาทนะครับไม่มีแล้วนะนะครับ <laughs> ไม่มีแล้วนะไปต่อเลยพี่นี่ครับอันนี้จะเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณครับพี่หลวงพ่อทองวัดราชโยธา นะครับหลวงพ่อทองวัดราชโยธาเป็นพระที่มีความสวย นะครับเป็นพระที่มีความสวยแหละพี่หลวงพ่อทองวัดราชโยธานะ พี่นะ สวยมากนะครับนะสวยมากๆเลยพี่ดูดิ นะครับสำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณที่มีความสวยและสวยงามมากนะครับหลวงพ่อทองวัดราชโยธา400 บาทนะครับพ่อทองวัดราชโยธา400พ่อทอง400พ่อพิงต่อเลยไหมเนี่ยพ่อพิงบางมะกอกครับพี่เนี่ยครับนะพ่อพิงบางมะกอกเนื้อ 100% พี่เนี่ยครับหลวงพ่อพิงวัดบางมะกอก เนี่ยครับนี่ดูดิสมเด็จไพ่ตองเนาะโอ้โหบัว5 เม็ดเนื้อสวยสวยพี่ เนี่ยครับเนื้อสวยนี่อมเทาเลยเนี่ย เห็นไหมเนื้อสวยอมเทาเลยเนี่ย หลวงพ่อพิงบางมะกอกนะพ่อพิงเอา700นะพ่อพิงบางมะกอก700 บาทนะครับเราก็นี่เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็น ขุดสระใหญ่นะครับนะขุดสระใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นะครับขุดสระใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วดูเนื้อด้านหลังเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อด้านหลังเนี่ย หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นะครับปู่เผือก อู้เนื้อสวยจริงพี่รอยเหนอะในพี่นะรอยเหนอะเม็ดมวลสารคราบความเก่านะครับรอยเหนอะเม็ดมวลสารและคราบความเก่า เอา900พี่ขุดสระใหญ่อันนี้เนื้อสวยมากอะเนื้อชัดเจนเลยเนี่ยขุดสระใหญ่ปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว900 บาทนะครับเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับพี่นะครับด้านหลังจะเป็นปี248 2486ไหม พ่อคงกับพี่เหรียญป่าตาลเอา400ป่าตาลเอา400พี่คิดดูแล้วกันนะครับนะความมันของวันนี้นะครับนะความมันของวันนี้เนี่ยบังเกิดแน่นอนนะพี่เดาดูราคาดิเนี่ยโอ้ใส่แรกแจกสะบัดอย่างเดียวเลยวันนี้นะครับอันนี้จะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตตัดออกนะจะได้ชัดพี่เวลาส่องนะครับนะสำหรับองค์นี้นะพี่ๆจะได้เห็นแบบชัดๆนะครับเวลาตัดเนี่ยเวลานี้จะได้เห็นนะครับนะส่องไว้จะได้เห็นชัดๆนะครับนี่เนื้อสวย นี่ครับพี่สำหรับองค์นี้พี่นะเนื้อสวยดูเนี่ยเม็ดมวลสารมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเป็นก้อนก้อนก้อนเลยเนี่ยนะครับเม็ดมวลสารมาเป็นเม็ดเป็นก้อนเลยดูคราบเนี่ย นะครับอันนี้จะเป็นวัดพลับ นะพิมพ์สมาธิเล็ก นะครับพิมพ์สมาธิเล็กวัดพับสำหรับองค์นี้เอา400 บาทนะครับคือวันนี้นะพี่นะรัวที่400นะครับรัวที่400จริงๆแล้วก็แม่นางกวักปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับสำหรับแม่นางกวักหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาเนี่ยนะด้านหลังจะเป็นพระหล่อโบราณนะหล่อแบบข้าวหลามตัดหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาเลย นะครับหล่อข้าวหลามตัดเดี๋ยวพี่ดูเนื้อนี่ เห็นไหมธรรมชาติร่องรอยการหล่อ นะครับธรรมชาติร่องรอยการหล่อแบบหนีไม่ออกอ่ะนะครับแบบหนีไม่ออกอ่ะพี่ เอาอีก400 บาทนะปู่อิ่มนะปู่อิ่มมาแบ่งให้จริงๆพี่400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่ออกวัดห้วยมงคลพี่นะน่าบูชาอย่างยิ่งเนี่ยพี่นะไม่ได้มาสวดเอาเองนี่วัดห้วยมงคลเขาเขียนไว้เนี่ย ด้านหลังเห็นไหม แนวนี่ด้านหลังเนี่ยด้านท้ายเลยเห็นไหมเนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ยที่ฐานเนี่ยวัดห้วยมงคลครับพี่ เนี่ยครับวัดห้วยมงคลเอา400 บาทแนววัดห้วยมงคล แนววัดห้วยมงคล400พระเปิม เนื้อแบบนี้คือเป็นเนื้อที่มีความแกร่งแฝงไปด้วยความเก่านะครับนะความแกร่งแฝงไปด้วยความเก่ากับพี่สำหรับพระเปิมนะ นะครับกูวัดกูดอนแก้วนะครับกูดอนแก้วอันนี้คือเนื้อเขาจะแกร่งอยู่แล้วพี่นะพระอายุร่วมพันปีนะครับ <laughs> เนื้อมันจะต้องแกร่งแกร่งเป็นหินนะครับนะส่องไปนี่มันต้องมีความแกร่งเลยมันจะไม่หนึกนุ่มหรอกพี่มันจะแกร่งจะแห้งจะด้านนะครับนะพระโอ้โหพี่กี่เกือบเป็นพันปีนะครับนะพระเปิมเนี่ย โอ้เอาไป700นะ700 บาทดอนแก้ว700นี่เลยพี่ต่อเนื่องเลยนะครับงบน้ำอ้อยซึ่งงบน้ำอ้อยองค์นี้มีประมาณ5-6 องค์นะครับผมก็แปลกตาแปลกใจเหมือนกันผมดูแล้วน่าจะเป็นของสุโขทัย นะครับงบน้ำอ้อยองค์นี้นะคือแบบนี้คือมันแท้แท้อยู่แล้วพี่แท้แบเบอร์เลยแท้นับหนึ่งเลยเนี่ยนะครับแท้ดูง่ายด้วยนะครับซึ่งแบบนี้นะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นทางสุโขทัยนะเพราะว่าพี่ๆท่านใดที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญหรือชื่นชอบ ในงบน้ำอ้อยองค์นี้แล้วกันเนาะเพราะว่าบางทีก็เนาะเล่นกันเป็นสายแล้วอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าพี่ๆจะศึกษาหรือสะสมหรือเปล่าคือเราได้บ้านมาไงเอา400นี่จัดให้แบบดูง่ายๆและโปรโมชั่นเช้าๆของเรา400 บาทนะครับ400แล้วก็องค์นี้ครับพี่ นี่ก็สวยนะครับองค์นี้จะเป็นพระปากน้ำรุ่น4ใช่ไหมพิมพ์สามเหลี่ยมนะ ปากน้ำรุ่น4ไหมเอาละพี่แนวนาวาวุ่นอีกแล้วนี่มีตัวพอสำเภานะพี่นะมีค่าแป้งและความแห้งเดิมๆในร่อง นะครับมีค่าแป้งและมีความแห้งนะพี่นะตัวใช้คำว่าแห้งเดิมนะครับแห้งเดิมแห้งธรรมชาติเขาเอาสัก400แล้วกันพี่นะครับปากน้ำพิมพ์สามเหลี่ยม400 บาทนะครับรูปหล่อลอยองค์เลยพี่เป็นหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะพระแท้ดูง่ายซึ่งเป็นพระแท้น่าจะมีพี่ๆท่านใดท่านหนึ่งนะพี่นะซึ่งเก็บอยู่นะครับนะใครที่สั่งผมไว้ว่าได้หลวงพ่อขอมมาหรือยังนะครับนี่ไงพี่รูปหล่อโบราณนะครับนะซึ่งเป็นพระแท้ที่ดูง่ายเลยนะครับพระไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยพี่ หลวงพ่อขอม นะครับหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัว พระได้สวยพี่พระได้สวยพระได้แห้งพระได้หิ้งพระได้เก่า วัดไผ่ลงวัวเอาไป500 บาทนะครับวัดไผ่ลงวัว องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม นะครับรูปทรงหยดน้ำครับพี่นะครับหยดน้ำพระพุทธหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ถ้าพี่ไม่เชื่อลองพิมพ์ดูได้นะครับนะวัดบางกระพร้อมตัวยันจะเป็นแบบนี้ด้านหลัง มีในระบบนะพี่นะการันตีให้เลยว่ามีในระบบชัดเจนนะครับไม่ใช่แบบมามั่วที่นะมีในระบบชัดเจนหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับพี่และพระนี่เดิมดูง่ายด้วย700พ่อคงวัดบางกระพร้อม700 บาทนะครับยอดขุนพล สำหรับยอดขุนพลองค์นี้นะครับจะเป็นของลพบุรีครับพี่นะครับนะนี่ครับพี่เนื้อชินนะพี่นะลพบุรี นะยอดขุนพล โอ้โหดูหน้าดูตาดูความดุดันของท่านนะครับพี่ๆลองดูหน้าดูตาและดูความดุดันของท่าน สำหรับองค์นี้เป็นยอดขุนพลลพบุรีครับพี่หลังลายผ้า แนวหลังลายผ้าสำหรับองค์นี้เอาไป900 บาทแนวยอดขุนพล ยอดขุนพล900พี่ลพบุรี900 บาทนะจ๊ะ900 บาทนี่เลย นี่ก็สวย แนวองค์นี้ก็สวยพี่แนวองค์นี้จะเป็นพระปิตาในบิดาขึ้นคาบประหลอดนะครับคาบประหลอดขึ้นมาเลย นี่รอยจานเห็นไหมจานเขาจะแห้งกลืนกินลงไปในเนื้อพระนะครับจานเขาจะแห้งได้กลืนกินลงไปในเนื้อพระครับพี่องค์นี้เอา400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็เหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญของวัดคลองด่านครับพี่รุ่น3นะครับนะพระครูพิพัฒน์ในพี่นะครับ นิโรสกิจในพี่นะหลวงนี่แท้ดูง่ายพี่เหรียญแท้เหรียญรุ่น3วัดคลองด่านรุ่น3นะครับรุ่น3เอา500 บาทพี่พระแท้ๆน่าบูชาแนวพระแท้ซึ่งคุณค่าของพระนี่นะน่าบูชาเอา500 บาทแนวพี่ดา500 บาท เอา500แล้วก็เหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นพระครู สินนิวาสในพี่นะพระครูสินนิวาสปีอะไรเนี่ยปี2500อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่นะว่าพระองค์นี้เขาเล่นเป็นที่ไหนเอา400 บาทในพระครู สินนิวาส400 บาทนะครับ400แล้วก็เหรียญนี้ครับพี่นะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเชื้อวัดบำเพ็ญบุญนะครับปี06ครับพี่นะหลวงพ่อเชื้อ ครั้งที่1นะครับหลวงพ่อเชื้อ พ่อเชื้อเหรียญนี้นะครับในยันสวยๆยันคมกิ๊บเลยพี่ พ่อเชื้อเอา400นะพ่อเชื้อ400พ่อเชื้อ400แล้วก็หลวงพ่อ อะไรนะหลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่ง แนวเป็นพิมพ์วัดเกตครับพี่หลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งในพี่นะครับสำหรับพิมพ์แบบนี้เนื้อแบบนี้คือธรรมชาติเขาชัดเจนนะครับนะเขาชัดเจนอยู่แล้ว เนี่ยดูดิ ธรรมชาติเขาชัดเจนอยู่แล้วพี่ เอาแบบว่าราคาเบาๆไว้นะนะครับหลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งองค์นี้เอา700 700 บาทนะครับหลวงพ่อทาบนะหายากพี่นานๆจะเจอสักองค์นะครับนานๆจะเจอสักองค์นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิม นะครับหลวงพ่อเดิมก็พี่ปิดตามเมฆพัด2หน้านะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเอาไป600 บาท นะครับหน้าละ300นะพี่นะหน้าละ300 2หน้าไป600 บาทแล้วกันพี่นะครับรูป เนื้อเมฆพัดนะครับหลวงพ่อเดิม600 บาทนะครับ600 บาทนี่เป็นพระแผงตัดของยุทธยาครับพี่เนี่ยนะเป็นแผงตัดรัตนะเลยเนี่ย เนี่ยเป็นพระแผงตัดแบบรัตนะเลยนะพี่นะเป็นพระที่มีความสวย เนี่ยนะเป็นพระที่มีความสวย ดูได้เห็นไหมเป็นพระที่มีความสวยแล้วสวยจริงด้วย เห็นไหมเนี่ยแล้วอันนี้เนี่ยคือเม็ดอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยนะซึ่งเขาฝังไว้นะเนี่ยดูดิ เนี่ยมีเม็ดด้วยเนี่ยเอางี้แล้วกันองค์นี้นะเอา900เนี่ยนะ900 บาทนี่นะเป็นพระแผงตัดยุทธยาครับพี่เนี่ยเป็นพระแผงตัดยุทธยาเป็นเนื้อทองผสมเนี่ยเป็นเนื้อทองผสมครับพี่องค์นี้ซึ่งมีความโดดเด่นมาก900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็นี่เลยพี่นะวันนี้จะเป็นสมเด็จ อรหัง ใช่ไหมสมเด็จอรหังแต่องค์นี้ไม่ได้จานไว้ครับพี่ทรงคือทรงนี้อยู่แล้วที่พี่นะสมเด็จอรหังเนื้อหาชัดเจนนะ เห็นไหมเนื้อหาชัดเจนนะสมเด็จอรหัง ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะพี่ว่าเนื้อหาแบบนี้คือเขาเป็นเนื้อหาที่มีความชัดเจนอยู่แล้ว องค์นี้ก็ราคาไม่ได้รุนแรงพี่เป็นราคาเบาๆแบบเขย่าใจพี่ๆสมาชิกของเรา700 บาท700 บาทนะครับ700 บาทแล้วก็ หลวงพ่อเดิมก็พี่พิมพ์คอตึง แนวรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์คอตึง รอยตะไบรอยแห้งความเก่าคราบเหือคราบไพรมีรอยจบที่รอยจาน จานนี่เก่าปึ๊กเลยไหม เห็นไหมจานเก่าจริง นะครับจานเก่าจริง เนี่ยสวยเลยพี่ สำหรับองค์นี้นะครับพ่อเดิมนะครับคอตึงเอา600นะครับคอตึงเอา600พระคง นี่เนื้อสวยเลยนะครับนี่เนื้อสวยเลยพี่พระคงดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเนี่ยนะครับเราดูใบโพเด้งเลยเนี่ยเห็นไหมโพเด้งโพงามเลย700 บาทนะครับพระคงรำพูนเนี่ยพี่700 บาทเนี่ยไอเรื่องความแกร่งของเนื้อเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ย องค์เนี้ยเนี่ยตรงคาบตรงเนี้ยคือรอยลงรักหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยคาบตรงเนี้ยดำเนี่ยแดงแดงดำดำเนี่ยใช่ร่องรอยการลงรักหรือเปล่า นะครับเอา700 บาท นะครับดูเนื้อดิ วิ่ปึกเลยพี่700พระคงนะครับเป็นพระที่น่าค้นหานะครับเพราะผมได้มาเดิมๆอยู่แล้วผมได้มาเดิมๆแล้วพี่นะครับองค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอาปาเช่เนื้อเหลืองคาบเบ้าคาบตะกันดูดิ นะครับพี่ลองดูคาบเบ้าคาบตะกันคาบความเก่ากันนะ ด้านหลังก็พี่จะขึ้นเป็นสาเป็นจ้ำอยู่แล้ว นะครับขึ้นมาเป็นสาเป็นจ้ำอยู่แล้วพี่ สวยเดิมเป็นธรรมชาติ นะครับสวยเดิมและเป็นธรรมชาติ สำหรับองค์นี้พี่นะ900นะครับอาปาเช่900 บาทนะครับ900 บาทอันนี้เป็นเนื้อว่านนะพี่นะเป็นวัดปราสาทนะครับวัดปราสาท เนี่ย วัดปราสาทดูง่ายสบายตาพี่ วัดปราสาทองค์นี้เอาไปในราคาเบาๆเลยพี่เอาไป600 บาทเนี่ยครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทแท้ดูง่ายเลยพี่ดูดิ โอ้ในราคา600เนี่ยครับเป็นราคาแบบโอ้ต้องใช้ว่าเราแบ่งปันกันจริงๆพี่เนี่ยครับเรามาเพื่อแบ่งอยู่แล้วองค์นี้จะเป็นเจดีเนาะจะเป็นรูปเจดีนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับของเจ้าคุณนอ นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ของเจ้าคุณนอเขาเขียนไปเลยเนี่ยเจ้าคุณนอพระแท้นะครับไม่ใช่พระเก๊ พระแท้นะพี่นะแต่ไม่รู้จะอยู่ในโซนนิยมหรือไม่นิยม องค์นี้เอาไป500 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้พี่นะครับพระพุทธบาทเขาบางทรายไหมนะครับเหรียญเขาบางทรายก็จะเป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญเหมือนเหรียญเนื้อเงินเลยเห็นไหมเหมือนเหรียญเนื้อเงินเลยพี่ นะครับเขาบางทราย นี่รอยเท้านะครับรอยเท้าคือร่องรอยเหรียญก็อาจจะใช้มาบ้างนะครับร่องรอยเหรียญเขาอาจจะใช้มาบ้างพี่เนี่ยไม่เป็นไรในพี่นาเอาไป900เขาบางทราย900 900หลวงพ่อพรหมครับพี่เนื้อเขียวนะครับหลวงพ่อพรหมเนื้อเขียวน่าจะเป็นรุ่นฟ้าผ่า นะครับน่าจะเป็นรุ่นฟ้าผ่าใส่ตลับพร้อมแขวนพร้อมใช้ครับพี่นะครับเนื้อแห้งตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่ดูพิมพ์ทรงพระเนี่ย นะครับรุ่นฟ้าผ่าตัวจริงเสียงจริงไม่มีบึนไม่มีบวมไม่มีโยไม่มีเยเนี่ยครับ ตรงเปรี้ยนะครับตรงเปรี้ยดูเห็นไหมพิมพ์ทรงสวยเอา 1,200 บาทนะครับฟ้าผ่า 1,200 บาท 1,200 วัดเกตนอกพิมพ์ นะครับสมเด็จวัดเกตเลยพี่เอ้ยนับนอกพิมพ์นะครับอันนี้น่าจะเป็นประมาณ5ชั้นนอกพิมพ์เนื้อสวย5ชั้นนอกพิมพ์เนื้อสวยครับพี่ขอ900นอกพิมพ์นะ ใครไวใครได้นะครับ วัดเกตนอกพิมพ์ จริงๆคนในราคาไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายใช่ไหมนะวัดเกตโอ้โหถ้าเป็นหลักๆหน่อยก็พูดกันไม่รู้เรื่องพี่ต้องมีหลักหมื่นหลักแสนใช่ไหมนะอันนี้เป็นนอกพิมพ์นะครับนะก็ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เอา900 บาทนะครับหลักร้อย900นะครับ900 บาทแล้วก็ท่ากระดานครับพี่สำหรับองค์นี้นะพี่นะนับเป็น เนื้อ เขาเรียกตะกั่วสนิมแดงครับพี่แนบสนิมแดงผุดขึ้นมาแล้วมีร่องรอยการลงทองไว้อันนี้น่าเป็นทองเดิมจากกุด้วยป่ะพี่พระได้สวยอ่ะพระได้สวยได้โดดเด่นได้ธรรมชาติเลยพี่ จบในพี่นะครบจบในองค์นี้องค์เดียวเลย เนี่ยครับครบจบในองค์นี้องค์เดียวเลยพี่ดูไข่เนี่ย ไข่มีทองบางๆไข่ธรรมชาติเลย องค์นี้เอาไป 1,900 บาทเนี่ยครับสำหรับพระท่ากระดานกาญจนบุรี 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระคล้ายๆปู่สุกปากคลองมะขามเท่าพี่นะครับแต่ซึ่งเป็นพระปิตานะครับเป็นพระปิตาหลังยันนูนครับพี่ออกวัดดอนตาลนะครับหลังยันนูนออกวัดดอนตาลครับพี่ เอาไป ไป800 บาทแล้วกันในพี่นาวัดดอนตาล800วัดดอนตาล800แล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยครับสมเด็จเฉลิมพระเกียรติ เนี่ยสมเด็จเฉลิมพระเกียรติเนื้อสวยมากเลยพี่เนี่ยพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรง เนี่ยดูเนื้อดิ ปึ๊กเลย เห็นไหมเนื้อนี่เฉลิมพระเกียรติโอ้โหพี่เฉลิมพระเกียรติเนื้อสวยขนาดนี้เอา900 บาทนะครับโอ้โหตัดใจไม่ได้พี่นะครับขอ900แล้วกันเนื้อชัดเจนเนื้อธรรมชาติเลยเนี่ยพิมพ์ทรงสวย900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็พระรอดนะครับพระรอดนี่ก็เนื้อสวยครับพี่เนื้อสวยเนื้อเก่าเนื้อแกร่งเนื้อแห้งเหลือเกินเลยพี่สำหรับพิมพ์พระรอดองค์นี้พระรอดเรา400นะครับพระรอด400 บาท นะครับพระรอด400พระรอด400พ่อจันอันนี้แกะจากกรอบในพี่นะพ่อจันบางมอน นะครับเป็นเหรียญเหรียญหล่อโบราณยุคเก่า นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณยุคเก่าของพี่หลวงพ่อจันบางมอนนะครับ ซึ่งดูดิหูปงหูปิงเอยอะไรเอยในพี่นะยังอยู่ครบ นะครับยังอยู่ครบเห็นไหมหูปิงเนี่ย นะครับนะดีนะห่วงไม่หักดีนะห่วงไม่หักไม่หายไปสำหรับองค์นี้พระสวยพี่พระสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติเลยเอาไป1,500นะครับหลวงพ่อจันบางมอนน่าใช้นะครับเป็นเหรียญที่น่าใช้เหรียญนึงเลยละพี่นะครับธรรมชาติเหรียญชัดเจน 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับปั๊มซ้ำเห็นไหมเตารีดหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำปั๊มซ้ำในเนื้อสวยสวยพี่ด้วยเนื้อเขานี่กระจายไหมนะครับแล้วร่องรอยเขาอาจจะใช้มาบ้างพี่เนื้อผิวเนื้ออาจจะเปิด นะครับดูดิผิวพรรณอาจจะเปิดพี่มีเกล็ดกระดีขึ้นมาเป็นเกล็ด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 ร่องรอยแทงตะไบร่องรอยการเก็บงานนะครับร่องรอยแทงตะไบและร่องรอยการเก็บงานซึ่งต้องใช้ว่าธรรมชาติจริงๆเอา 2,500นะครับปั๊มซ้ำน่าใช้นะครับราคาเบาๆพี่ 2,500 บาท นะครับ 2,500 บาทแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับเป็นองค์นี้เลย นี่เนื้อสวย นะครับองค์นี้จะเป็นโอ้โหพี่ดูดินะพระร่วง เห็นไหมดูเนื้อนี่ นะครับ โอ้โหเป็นไง หนองแจงสุพรรณบุรีพี่เนื้อตะกั่วสนิมแดง เนี่ย แท้ดูง่ายนะครับนะพระแท้แท้ที่พระเลยพี่นี่ติดหน้าติดตาด้วยนะ ไม่ใช่เอาไข่มาโปะโปะโปะไว้พี่นะครับแล้วเขาจะขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเขาจะขึ้นแบบธรรมชาติเห็นไหมดูเนื้อดิ เห็นไหมเขาจะขึ้นแบบธรรมชาตินะครับด้านหลังครับพี่ เห็นหลังไหมนะครับหลังลายผ้าก็จะมีรอยสนิมแดงผุดออกมาอยู่เรื่อยเนี่ยครับร่องรอยสนิมแดงผุดออกมาอยู่เรื่อยพี่ โอ้โหอันนี้เอา 3,500 บาทในพี่นาดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับแท้ดูง่ายแบบนี้ 3,500 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ